สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่นัดที่ สาม ประจำเช้าอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เครโมเนเซ่ก็แพ้ให้กับโตริโน่ไป หนึ่งสอง ยูเวนตุสเสมอกับโรม่าไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากดูซานวลาโฮวิกก่อนที่โรม่ามาตีเสมอได้จากแทมมี่อับราฮัม เอซีมิลานก็เอาชนะโบโลญญาไป สองศูนย์ จากลาเฟเรอัลและก็โอลิเวียชิลู ส่วนสเปเซียวันนี้ก็เสมอกับซัสโซโลไป สองสอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยสี่อันดับแรกฮะมิลาน ลาซิโอ โตริโน โรม่าเก็บไป เจ็ด คะแนนเท่ากัน อันดับ ห้า กับ หก เป็นนาโปลีกับอินเตอร์มีทีมละ หก ส่วนอันดับ เจ็ด ก็ยูเว่ฮะเก็บไป ห้า ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่างเลเช่ เครโมเนเซ่ แล้วก็มอนซาก็ศูนย์คะแนนหมดเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นควิชากับวลาโฮวิกที่ซัดไปคนละ สาม ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาก็จะมีซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอซัมโดเรีย เวโรนาพบอตาลันตา ฟิออเจอนาโปลี แล้วก็เลเช่พบกับเอมโปลี